การศึกษาต้องมุ่งสร้างพื้นฐานให้แก่ผู้เรียน 4 ด้าน 1. มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง 2. มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง 3. มีงานทำ มีอาชีพ 4. เป็นพลเมืองดี พระบรมราโชบายด้านการศึกษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มหาวชิราลงกรณ บดินทรเทพยวรางกูร ขอต้อนรับคณะกรรมการ การประเมินผลการดำเนินงาน ตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน และท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน สู่โรงเรียนบ้านดงมัน ตำบลคำอหวน อำเภอเมือง จังหวัดมุกดาหาร ด้วยความยินดียิ่ง โรงเรียนบ้านดงมัน ได้ดำเนินงานตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันให้กับนักเรียน เน้นพัฒนานักเรียนให้มีความรู้ มีทักษะชีวิตในการป้องกันตนเอง การปลูกฝัง คุณธรรม จริยธรรม ให้มีจิตสำนึกที่ดี มีค่านิยมที่พึงประสงค์ ตลอดจนความสามารถในการรับมือ หรือการจัดการสถานการณ์ต่างๆ ในชีวิตได้อย่างเหมาะสม โรงเรียนได้ดำเนินงาน 5 ประเด็นหลักดังนี้ 1. การบริหารจัดการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนของสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง โรงเรียนจัดทำแผนกลยุทธ์ มีระบบดำเนินงานเกี่ยวกับระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน การเสริมสร้างทักษะชีวิต และการคุ้มครองนักเรียน มีแผนปฏิบัติการประจำปี โครงการ และคำสั่งแต่งตั้งบุคลากรตามสายงาน ซึ่งเป็นคณะทำงานที่เกี่ยวข้องกับระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน กำหนดนโยบายของสถานศึกษา และกำหนดระเบียบแนวปฏิบัติที่เกี่ยวข้องกับระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนได้อย่างเหมาะสม มีระบบข้อมูลที่ถูกต้อง และช่วยเหลือนักเรียนโดยใช้ดิจิทัลสมัยใหม่ ให้บริการตลอดเวลาในหลายช่องทาง เป็นองค์กรที่มีขีดสมรรถนะสูง ทันสมัย มีบุคลากรที่มีความพร้อม ตรงกับสาขา และทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ มีการจัดทำข้อมูลนักเรียนเป็นรายบุคคลที่เป็นปัจจุบัน ครูที่ปรึกษาจัดทำคู่มือ การดำเนินงาน และการรายงานผลการดำเนินงาน ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ทุกปีการศึกษา มีการตรวจสอบ ปรับปรุง พัฒนาระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียนทุกขั้นตอน เพื่อให้เกิดการพัฒนา ส่วนที่ดำเนินการมาแล้ว ประสบความสำเร็จ ก็มีการพัฒนาขึ้นไปอีก ให้ต่อเนื่องและยั่งยืน 2. การดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ในสถานศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพ โรงเรียนได้กำหนดแนวทางในการบริหารจัดการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ในสถานศึกษา 5 ขั้นตอน ดังนี้ 1. การรู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคล นำวิธีการและเครื่องมือที่หลากหลาย เพื่อให้ได้ข้อมูลนักเรียนที่ครอบคลุม ด้านความสามารถ ด้านสุขภาพ ด้านครอบครัว และด้านอื่น ๆ ได้แก่ แบบประเมินพฤติกรรมเด็ก SDQ ซึ่งข้อมูลที่ได้จะนำมาวิเคราะห์ เพื่อการคัดกรองนักเรียนต่อไป 2. การคัดกรองนักเรียน โดยกำหนดการคัดกรองนักเรียน จัดทำแบบสรุป คัดกรองนักเรียนเป็นรายบุคคล เพื่อจัดกลุ่มนักเรียนออกเป็น 4 กลุ่ม คือ กลุ่มปกติ กลุ่มเสี่ยง กลุ่มมีปัญหา กลุ่มพิเศษ และจะได้ดำเนินการแก้ไขต่อไป 3. การส่งเสริมและพัฒนานักเรียนทุกกลุ่ม โรงเรียนได้จัดกิจกรรมส่งเสริมและพัฒนานักเรียนที่ครอบคลุมนักเรียนทุกกลุ่ม เช่น กิจกรรมชุมนุมตามความสนใจของผู้เรียน กิจกรรมสุขสร้างอาชีพ กิจกรรมลูกเสือ กิจกรรมอบรมวิชาการ เป็นต้น 4. การป้องกันและแก้ปัญหาให้กับนักเรียน โดยมีกิจกรรมให้ความรู้เกี่ยวกับยาเสพติด และกิจกรรมลูกเสือต้านภัยยาเสพติด กิจกรรมสอนซ่อมเสริม เป็นต้น 5. การส่งต่อ หากนักเรียนมีปัญหาเกินจะแก้ไขได้ ก็จะมีการส่งต่อ การดำเนินงานทั้ง 5 ขั้นตอน มีความสอดคล้องอย่างเป็นระบบ ทำงานร่วมกันแบบ PLC ทั้ง 3 ทีม ร่วมกับผู้ปกครอง องค์กรต่างๆ ที่เกี่ยวข้อง เพื่อพัฒนาผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการนำวงจรควบคุมคุณภาพ PDCA ของเดมมิงมาใช้ในการดำเนินงาน โดยใช้นวัตกรรม Do Care Model ได้แก่ ดงมัน สถานศึกษาปลอดภัย Organization รักสถาบัน Care ศึกษารวบรวมข้อมูลนักเรียน Action ลงพื้นที่ปฏิบัติการดูแลช่วยเหลือนักเรียน Reflect ติดตามผลสะท้อนผลการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน Evaluation ประเมินผลสรุปผลการรายงานผล 3. การมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน ในการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัยในโรงเรียน การสร้างเครือข่ายในการประสานงานช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัยของโรงเรียนบ้านดงมัน ได้ประสานงานกับภาคีเครือข่าย ด้วยความร่วมมือ 6 ภาคีเครือข่าย 1. ด้านการศึกษา ผล O-NET RT สูงกว่าระดับประเทศ 2. ด้านสาธารณสุข มีมาตรการป้องกันโควิด โดยโครงการดงมันร่วมใจต้านภัยโควิด 3. ด้านการปกครองส่วนท้องถิ่น ได้รับความร่วมมือจากทางอปพร เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับนักเรียน นอกจากนี้มีการฉีดพ่นยุง เพื่อป้องกันยุงลายที่เป็นพาหะของโรคไข้เลือดออก 4. ด้านการคุ้มครองและความปลอดภัย มีการตรวจวัดอุณหภูมิก่อนเข้าห้องเรียนทุกครั้ง 5. ด้านศาสนา มีการนำนักเรียนไปวัดฟังธรรม และบำเพ็ญประโยชน์ในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา 6. ด้านผู้ปกครองและกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน มีการประชุมผู้ปกครอง และประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา 4. การส่งเสริมสนับสนุน นิเทศ ติดตาม และการประเมินผล สนับสนุนให้ครูเข้ารับการอบรม ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน เทคนิคการให้คำปรึกษาต่างๆ เพื่อให้เกิดการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง มีการนิเทศ ติดตาม ส่งเสริม สนับสนุน การดำเนินงานอย่างเป็นระบบ กิจกรรมหน้าเสาธง โฮมรูม แฟ้มการดำเนินงาน การประเมินระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน นิเทศติดตามที่เหมาะสม กับบริบทของโรงเรียนอย่างต่อเนื่อง ความสำเร็จของระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัยในโรงเรียน การดำเนินงานอย่างต่อเนื่องของโรงเรียนบ้านดงมัน ส่งผลให้นักเรียนได้รับการส่งเสริม พัฒนาตามศักยภาพ อยู่ในสังคมอย่างมีความสุข มีจิตอาสา บริการสังคม จนได้รับการยกย่องของชุมชนอย่างต่อเนื่อง